สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเทสคันใหม่นะครับ คัน Ryoko เพิ่งสั่งมาใหม่ รุ่น Hammer ครับ ความยาว 8.6 ฟุต weight M นะครับ ครับ Ryoko ประเดิมไม่เหยื่อตัวนี้ก่อนครับ Duo Pencil ขนาด 110 ตีปลั๊กเหรอ เฮ้ย หลุดครับผมหลุดครับ มีรอยครับมีรอย นะครับมาปีนดงหอยนางรมนะครับ เปลี่ยนพิกัด นี่ลองเปลี่ยนเป็น ปลายางหัวจิกครับ
ครับก็สำหรับทริปนี้นะครับ ถือว่าเป็นการ
ยังพอได้อยู่
test คันใหม่นะครับผม
ถ้าเป็นหัวจิก10 กรัมน่าจะ
ก็
work
คาดหวังว่าอยากจะมีปลาสักตัวหนึ่งขึ้นมาประกอบในคลิป แต่ก็เต็มที่แล้วครับวันนี้ ปลากัดไปหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ได้ตัว นะครับผมสรุปโดยรวมการใช้งานวันนี้ ถือว่าเป็นคันที่ใช้งานได้ดีพอสมควรในเรื่องของการ ส่งเหยื่อแล้วก็ น้ำหนัก คัน ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับผม
ตัดเหรอ
ยืนตีได้ 3-4 ชั่วโมง ยังรู้สึกว่าสบายๆ ไม่มีอาการล้าอาการเมื่อยเลยครับผม ก็เดี๋ยวครั้งหน้ายังไงเนี่ยผมจะหาผลงาน มาให้เพื่อนๆได้รับชม
กัดหรือหิน
กันอีกนะครับผม ครั้งนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่มีปลามาให้เพื่อนๆชมกัน อาถรรพ์คันใหม่มันเป็นแบบนี้เองครับผมฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ